เมื่อความซื่อสัตย์กลายเป็นบทละครที่ถูกจัดฉากไว้ ย้อนรอยคดีฉ้อโกงประชาชนครั้งใหญ่ ที่เริ่มต้นจากแท็กซี่ฮีโร่และจบลงด้วยการบีบจมูกสารภาพ กรุงเทพมหานคร เดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2540 นายสมพงษ์เลือดทหาร อดีตคนขับแท็กซี่จากเมืองขอนแก่น ที่พยายามทำมาหากินในเมืองหลวงมานานกว่า 20 ปี เขารู้สึกว่าชีวิตนี้ขาดแสงสว่าง จนกระทั่งเขาตัดสินใจที่จะสร้างแสงนั้นขึ้นมาเอง เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2540 รายการวิทยุชื่อดังอย่างร่วมด้วยช่วยกัน ได้รับโทรศัพท์จากชายคนหนึ่ง ที่อ้างตัวว่าเป็นวิโรธ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หรือรปภ.ประจำสนามบินดอนเมือง นายวิโรธกล่าวอย่างตื่นเต้นว่า เขาเพิ่งเห็นภาพน่าประทับใจยิ่ง แท็กซี่คันหนึ่งได้นำกระเป๋าบรรจุเงินสดและทรัพย์สินมูลค่ามหาศาล บางแหล่งระบุว่ากว่า 20 ล้านบาท ของผู้โดยสารชาวต่างชาติรายหนึ่ง มาคืนให้ถึงที่สนามบิน ทั้งสองโอบกอดกันด้วยความซาบซึ้งใจ เรื่องราวดังกล่าวแพร่สะพัดราวไฟลามทุ่ง สมพงษ์เลือดทหาร โทรศัพท์เข้ามารายการเพื่อยืนยันว่าเขาคือแท็กซี่ฮีโร่คนซื่อผู้นั้น เขากล่าวว่าได้รับนายจรนามสมมุติของเหยื่อต่างชาติ ไปสนุกวิสิตจากโรงแรมย่านสุขุมวิทไปส่งที่สนามบิน และได้เก็บทรัพย์สินดังกล่าวไว้ได้ สมพงษ์กลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืน สื่อมวลชนแห่แหนมาทำข่าว รายการทอล์กโชว์ชื่อดังอย่างเจาะใจ ถึงกับเชิญเขาไปออกรายการถึง2 ครั้ง โล่รางวัลประกาศเกียรติคุณ และเงินรางวัลตอบแทนมากมายหลั่งไหลมาสู่มือเขา สมพงษ์ได้ในสิ่งที่เขาปรารถนามาตลอด นั่นคือชื่อเสียงและความชื่นชม ความสงสัยเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 8 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2540 ในพิธีมอบรางวัลครั้งใหญ่ที่จัดร่วมกันโดยตำรวจท่องเที่ยว และรายการร่วมด้วยช่วยกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มสังเกตเห็นพิรุธหลายอย่าง 1. นายวิโรจน์รปภ.ผู้โทรศัพท์แจ้งเรื่องไม่มีตัวตนอยู่จริง 2. นายจรผู้โดยสารชาวต่างชาติเจ้าของเงิน ไม่มีใครสามารถติดต่อหรือยืนยันการมีอยู่ของเขาได้ ตำรวจท่องเที่ยวโดยการนำของพลตำรวจตรีกว้างชาญศิลป์ยศในขณะนั้น ได้เปิดเทปบันทึกภาพบริเวณอาคารผู้โดยสารขาออกต่างประเทศในวันเวลาที่สมพงษ์กล่าวอ้าง ผลคือไม่พบรถแท็กซี่ของนายสมพงษ์และไม่พบเหตุการณ์ตามที่บรรยาย ต่อมาพันตำรวจเอกวิมลเปาอินจึงได้ส่งเทปบันทึกเสียงของนายวิโรจน์ไปยังกองพิสูจน์หลักฐานเพื่อตรวจสอบเทียบกับเสียงของนายสมพงษ์ ในวันที่ 29 สิงหาคม ปีพ.ศ.
2540 ผลการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์จากกองพิสูจน์หลักฐาน ชี้ชัดว่า ลักษณะของคลื่นเสียงของนายวิโรจน์และนายสมพงษ์มีลักษณะเดียวกัน เรื่องราวของแท็กซี่ฮีโร่จึงกลายเป็นโอละพ่อ หลักฐานทางนิติวิทยาและแรงกดดันจากสังคมทำให้สมพงษ์เลือดทหารไม่สามารถปิดบังความจริงไว้ได้อีกต่อไป ในเช้าตรู่ของวันที่ 1 กันยายน ปีพ.ศ. 2540 นายสมพงษ์จึงตัดสินใจเข้ามอบตัวกับพลตำรวจตรีจงรักจุฑานนท์พร้อมกับยอมรับสารภาพว่า เขากุเรื่องขึ้นทั้งหมดเพราะนึกสนุก และไม่คิดว่าเรื่องราวจะบานปลายใหญ่โตขนาดนี้ เสียงของรปภ.ชื่อวิโรจน์แท้จริงแล้วก็คือเสียงของเขาเองที่ใช้มือข้างหนึ่งอุดจมูกไว้เพื่อดัดเสียง บทสรุปทางกฎหมาย โดนข้อหาหลอกลวงประชาชนและฉ้อโกงประชาชน คำพิพากษาในวันที่ 29 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2540 ศาลอาญาพิพากษาลงโทษจำคุก 3 ปี เนื่องจากนายสมพงษ์ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ศาลจึงลดโทษให้ครึ่งหนึ่ง เหลือจำคุก 1 ปี 6 เดือน โดยไม่รอลงอาญา ศาลสั่งให้คืนเงินรางวัลที่ได้รับมาทั้งหมดแก่ผู้เสียหาย เป็นจำนวนเงินประมาณ 255,000 บาท นายสมพงษ์รับโทษจำคุกตามคำพิพากษา และด้วยความประพฤติที่ดี จึงได้รับอภัยโทษ และพ้นโทษออกมาในระยะเวลา 1 ปี 2 เดือน ปัจจุบันนี้นายสมพงษ์เลือดทหารใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย หันไปทำเกษตรกรรม ปลูกพืชผักผลไม้และเลี้ยงปลา เขายังคงทำงานร้องเพลงตามงานเล็กๆ น้อยๆ เพื่อหาเลี้ยงชีพ และใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในปัจจุบัน ขอบคุณภาพและเรื่องราวมาจาก Sanook Thairath แม่น้ำเจ้าพระยา Wikipedia และเพจเสียงจากอดีตคดีดัง เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำให้เราได้รู้ว่า สิ่งใดที่มันไม่จำเป็นเราไม่ต้องไปโกรธถึงมันก็ได้ เพราะว่ามันคงไม่มีใครได้ดีไปจากการกระทำแบบนี้นะคะ วันนี้มีเวลามีทุนเท่าไหร่ให้ไปดูแลความสุขของตัวเอง ที่สำคัญคืออย่าลืมดูแลความสุขของคุณผู้ฟังที่นั่งหรือว่ากำลังนอนอยู่ณตอนนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ